สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มีท่านใดติดตามซีรีส์เรื่องวิวาห์พันธนาการอยู่บ้างเอ่ยนะคะ ในตอนนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยค่ะ ที่จีนก็มีคนดูเรื่องนี้กันเยอะนะคะ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมันหยดติ๋งเลยล่ะค่ะ ทีนี้ก็มีนะคะ หัวข้อที่คนพูดถึงกันว่าเออทำไมนะนางรองคนนั้นนะคะ คือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ ฐานะก็ดีอะไรแบบนี้ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของการทำงาน แล้วก็มีชีวิตอยู่ในสังคมที่มีระดับ แต่ทำไมถึงมาแบบแอบแบบคือไม่ได้แอบด้วยอ่ะ ก็คือมามีสัมพันธ์นะคะ กับพระเอกก็คือหูเฉิง ซึ่งก็เป็นสามีซึ่งมีทะเบียนนะคะ ทะเบียนสมรสกับหนิงเวียนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นก็เลยมีคำถามว่ามันโง่เกินไปไหม ที่บุคคลที่สามนะคะ จะมาตกหลุมรักผู้ชายที่แต่งงานแล้วนะคะ ซึ่งจริงแล้วมันก็ผิดทั้งในเรื่องของศีลธรรม แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายด้วยถ้ามีการฟ้องร้องกันขึ้นมานะคะ ผู้ที่เป็นบุคคลที่สามก็จะตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ตลอดนั่นเองในด้านของกฎหมายนะคะ แต่ทีนี้เขาก็มีการวิเคราะห์กันว่า ถึงแม้ว่าจะมีทั้งบทที่เป็นการลงโทษแบบทางศีลธรรมนะคะ ก็คือโดนประณามจากผู้อื่น แล้วก็มีทั้งบทลงโทษจากทางกฎหมายนะคะ ถ้ามีการฟ้องชู้กันขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทำไมทำไมก็ยังคงมีในในกรณีนี้นะคะ ในเรื่องก็คือจะเป็นผู้หญิง ซึ่งเป็นมือที่สาม ซึ่งยินยอมที่จะมาเป็นชู้เองอย่างอย่างแบบมัดมั่นน่ะ แบบไร้ยางอายโคตรๆเลยนะคะ เขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่พวกนี้คิดอะ สิ่งที่ผู้หญิงเหล่านี้คิดนะคะ ก็คือมักจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นสุดๆ คือชอบการแข่งขันกับผู้หญิงด้วยกันเองมากๆนะคะ เพราะว่าพวกเขาจะคือพวกเธอนั้นจะถือว่าโอเค ถ้าพวกเธอนั้นไปรักผู้ชายซึ่งเป็นสามีของคนอื่นอยู่แล้ว มีทะเบียนตีตาจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไปสามารถแย่งมาได้ทำให้ผู้ชายนอกใจได้เนี่ย ก็หมายความว่าพวกเธอนั้นก็คือพวกที่เป็นเมียน้อย พวกที่เป็น เออ บางคนเขาก็ไม่รับว่าตัวเองเป็นเมียน้อยนะ บางคนก็แค่เหมือนกับแบบ อืม ได้ผู้ชายมาอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดถึงคำว่าเมียน้อย เอา เอามาได้ ก็คือแค่ว่า เอ้ย ผู้ชายคนนี้ก็คือแบบรักเธอมากกว่าภรรยาที่บ้านอะไรประมาณนี้แสดงว่าตัวของเธอเหล่านั้นมีเสน่ห์มากๆ มีพลังที่น่าดึงดูดกว่าภรรยาที่อยู่ที่บ้านของพวกเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วพวกนี้ก็จะมั่นในตัวเองมากเกินไปค่ะ เพราะว่าผู้ชายที่เป็นผู้ชายแย่ๆนะคะ จะแย่ทางนิสัยอ่ะ ไม่ ไม่คำนึงถึงเรื่องราวของศีลธรรมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วที่ ที่มีอะไรกับคุณน่ะ คือที่มีอะไรกับชู้เนี่ยก็เพราะว่าเพราะว่าความปรารถนานะคะ ความหื่น ความเฮี้ยนกระหือรือของความเป็นธรรมชาติของผู้ชายเท่านั้นเองค่ะ ก็แค่อยากได้แบบ อืม มีที่ระบายใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งบางคนเองถ้าเกิดเป็น กรณีที่ผู้ชายไม่มีเงินมากจนหน่อยก็อาจจะหวังอะไรจากจากผู้หญิงเหล่านี้ก็ได้นะคะคนที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับเขาก็เลยเอาซะหน่อยนะจัดให้ไปอะไรแบบนี้แต่ทีนี้ในเรื่องของวิวาพันธนาการนี้คือหูเฉิงตัวที่เป็นพระเอกของเรื่องก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัทนะคะเขาก็ไม่ได้จนแต่ถามว่าในตอนนี้นั้นด้วยสิ่งที่เขากระทำมานะคะพฤติกรรมที่สะสมในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็มีผลกระทบกับบริษัทมีผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะแม้กระทั่งกับเพื่อนซึ่งเคยสนิทกับเขามากๆก่อตั้งบริษัทมาด้วยกันนะคะเป็นเหมือนแขนขาของกันและกันนี้ก็มาลาออกไปเลยค่ะคือมันก็รับไม่ได้แล้วก็ตัวเองก็จะต้องมีหนทางไปที่แบบปลอดภัยมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะก็ลาออกจากบริษัทของหูเฉิงดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทีนี้นะคะผู้หญิงอย่างในเรื่องเนี้ยค่ะที่ทุกคนก็งงว่าทำไมจะต้องมายุ่งเกี่ยวกับผู้ชายที่เขามีทะเบียนสมรสด้วยนะคะอย่างเถียนชิวจื่อเนี่ยค่ะซึ่งในตอนแรกๆเองนะคะพวกเราอาจจะมองว่าโอเคเธอนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงที่ตาบอดเพราะว่าความรักค่ะเธอนั้นรักหูเฉิงมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้วยความเข้าใจผิดตัวเองกลายเป็นคนเป็นคนมั่นใจว่าหูเฉิงรักตัวเองมากๆรักยังไงอะถ้ารักเขาก็คงมาขอตัวเองแต่งงานแล้วปะรักแต่เขามีเมียอยู่แล้วที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเถียนชิวจือเนี่ยนอกจากที่จะที่จะแบบมายั่วๆหรือว่าใช้ความใกล้ชิดใช้เวลาอยู่กับทางด้านหูเฉิงมากๆแล้วเนี่ยก็ยังเอ่อยังไงดีล่ะคือไม่ไม่แบบไม่สนใจว่าหนิงเยี่ยซึ่งเป็นเมียอยู่แล้วนะจะคิดยังไงอะไรยังไงคือไม่คิดว่าจะต้องมามาแสดงตนหรืออะไรเลยนะคะเพราะว่าคิดว่าหนิงเยี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาของเธออะไรประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่านะคะด้วยความที่เถียนชิวจือนี่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของหูเฉิงใช่ไหมหนิงเยี่ยผู้เป็นภรรยานะคะก็ต้องรู้จักคนนี้อยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องก็มีโอกาสได้มานั่งทานคงทานข้าวกันอย่างเช่นมื้อข้าวเย็นวันหนึ่งนะคะทางด้านของเถียนชิวจือนั้นก็พูดขึ้นมาในช่วงที่ทานอาหารมื้อเย็นกันอยู่แล้วมีหนิงเยี่ยอยู่ด้วยเนี่ยก็บอกว่าแฟนของฉันน่ะมีแฟนเก่าด้วยนะแล้วก็แฟนเก่าคนนั้นก็คอยมารบกวนเขาอยู่เรื่อยๆเลยเพราะว่าเธอก็ต้องพึ่งแฟนของฉันไปตลอดชีวิตเนี่ยหากไม่มีแฟนของฉันนะเธอก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลยในชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะคือคำบรรยายนี้นะคะมันเป็นการเหมือนกับข่มนั่นเองประมาณว่าหนิงเย่นั้นไม่มีทางไปงานการก็ไม่ได้ทำอะไรมากอะไรแบบนี้ก็คือหูเฉิงมันไม่ได้จะให้ภรรยาออกไปทำงานนะคะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าหนิงเย่กลายเป็นภรรยาที่จะต้องพึ่งพาผู้ชายในการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่หากว่าไม่มีผู้ชายเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบคือเมียเมียที่อยู่ที่บ้านก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ไร้ประโยชน์แล้วก็คงจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในสังคมปัจจุบันอะไรแบบนี้แล้วก็ข่มๆแบบแนวๆว่าตัวของนางอ่ะก็คือเถียนชิวจือนั้นมี งานมีการทำมีความสามารถมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเองก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีอิสระทางการเงินอะไรเงี้ยคือรวยค่ะ เพื่อจะเอามากดข่มหนิงเย่นะคะ แต่ว่ามันไม่ดูตัวเองเลยเพื่อนๆ มันมาในลักษณะของการเป็นเมียน้อย แต่มันก็ยังคิดว่ามันเลิศกว่าคนที่เป็นภรรยาที่มีทะเบียนสมรสนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยายชู้เนี่ยนะคะมันยังมีความมั่นใจโคตรๆค่ะ มันบอกว่าเนาะคนเราเนี่ยคำว่าเนื้อคู่ในความหมายที่แท้จริงก็ไม่จำเป็นจะต้องแต่งงานก็ได้ เพราะว่าการที่มีทะเบียนสมรสมันก็เป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียว ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือตัวคือตัวผู้หญิงที่ได้รับความรักที่แท้จริงคือได้ตัวของผู้ชายมาอยู่ด้วย คือกำลังจะโชว์ เออ จะโชว์ ส่วนเมียที่อยู่ที่บ้านก็กอดกับไอ้นั้นไปนะคะ ทะเบียนสมรสอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยมีคำถามนะคะ ว่าเฮ้ย มันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆในสังคมนะคะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แปลกใจแต่ว่าแต่ว่ามันก็ยังคงรู้สึกว่ามันยังมีผู้ชายในโลกนี้อีกตั้งเยอะแน่ทำไมต้องมาทำตัวแบบไร้ยางอายขนาดนี้นะคะ แต่ว่าพวกนี้มันสะกดไม่เป็น มันเข้าใจคำว่าไร้ยางอายไปอีกทางหนึ่งเนาะ มันไม่คิดว่าเรื่องราวที่มันเข้ามาเป็นบุคคลที่สามในชีวิตการแต่งงานของคนอื่นนะคะ มัน มันเป็นเรื่องที่ผิด พวกนี้มันจะชอบคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้ว สมเหตุสมผลอะไรประมาณเนี้ย คือโทษโทษคนที่อยู่ที่บ้านคือโทษผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นภรรยาประมาณว่าก็คนของเธอมานอกใจเธอ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่สามารถจะควบคุมผู้ชายคนนั้นได้ละสิ เออ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน ถ้าฉันนั้นสามารถจะแบบว่าเอาเขาอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ คือให้ผู้ชายเป็นผู้ตัดสินเองนะคะ คือกลายเป็นคนที่ดูถูกนะคะ ดูถูกดูหมิ่นกระดาษใบหนึ่งซึ่งได้มาจากทางราชการก็คือทะเบียนสมรสนั่นเองค่ะ เออ นี่มันก็เป็นแนวคิดที่ ที่แบบ สุดๆเนาะโคตรๆอ่ะ เดี๋ยวนี้คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนหน้าด้านนะคะ แล้วก็คนไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกอยู่ตลอดเวลา มันเป็นคนที่แบบน่ารังเกียจอ่ะ แล้วก็แบบกำจัดยากพวกเนี้ย คือ คือเขาจะใช้คำว่าโง่มันก็ไม่ได้เนาะ อย่างเถียนชิวจือไม่โง่แน่นอน ทำงานด้านการเงินอีกต่างหากนะคะ ไม่มีคำว่าโง่ เพียงแต่ว่ามันเป็นคำว่าหน้าด้านไหลอย่างอาย มีความมั่นใจในสิ่งที่ผิดๆนั่นเองค่ะ แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ณตอนนี้นะคะ ความสามารถความมั่นใจการงานที่ดี ตัวเองสามารถจะผงาดขึ้นมาแล้วก็บทขยี้คนที่เป็นเมียหลวงที่มีที่มีทะเบียนสมรสได้ในทุกวิถีทางอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ หนิงเย่เองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่มีวิชาความรู้ เพียงแต่ว่าด้วยความที่เชื่อ เชื่อเอ่อหูเฉิงผู้เป็นสามีไงแล้วก็เห็นแก่ลูกชายนะคะดังนั้นแล้วการอยู่บ้านการทำหน้าที่เป็นแม่บ้านจึงเป็นสิ่งที่แบบนางเอกของพวกเราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่เลือกเองแต่ว่าเป็นไอ้หูเฉิงมันพยายามจะกำจัดกรอบแล้วก็ทำขอบเขตให้นางเอกของพวกเรานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วหนิงยั่วพอลูกโตขึ้นได้เข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยนางก็ออกไปทำงานนะคะเพราะว่าเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วไงแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวต่อมาก็จะทำให้หูเฉิงกับยายชูเนี่ยค่ะเถียนชิวจือนั้นต้องตกตะลึงในที่สุดเลยนะคะแล้วก็เวลาที่ถึงเวลาที่ผู้ชายจะเลือกจริงๆเนี่ยค่ะหูเฉิงมันก็แบบโอ๊ยไม่อยากจะเสียใครไปเลยแต่ถึงจุดที่สุดแล้วมันก็อยากจะเอาเมียของมันไว้นะคะคือต้องเลือกหนิงเย่เอาไว้ค่ะส่วนไอ้เจ้าคุณเถียนเนี่ยนะคะเถียนชิวจือนั้นก็โดนเหมือนกับแบบตัดหางปล่อยวัดแล้วก็โดนแรงๆมากเลยนะคะจนไปแบบเข้าคุกไปอะไรก็ว่าไปนะคะซึ่งณจุดนี้ก็จะทำให้เถียนชิวจือต้องหน้าแตกมันต้องมีฉากนี้นะเออฉากนี้มันต้องมานะคะประมาณว่ามันมากว่าผู้ชายนั้นเสร็จนางแน่ๆแต่ที่ไหนได้ผู้ชายเขาหลอกใช้นางต่างหากนะคะแล้วก็คนที่เขาเลือกยังไงยังไงก็ยังคงเป็นเมียที่อยู่ที่บ้านที่กอดทะเบียนสมรสอยู่นั่นแหละค่ะคนประเภทเถียนชิวจือเนี่ยเป็นคนที่แบบเออแบบน่าจะน่ารังเกียจแล้วก็ยังน่าสงสารด้วยผู้ชายดีๆในโลกนี้มีอีกตั้งมากมายนะคะหรือไม่ก็อยู่โสดๆเดี่ยวๆสบายๆไปนะคะก็ไม่ต้องไปมองหาความรักอะไรจากผู้ชายที่เขามีเจ้าของแล้วเขาแต่งงานไปแล้วนะคะถ้าเขาไม่แบบว่าไม่ได้แยกทางกับภรรยาออกมาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะคะต้องเขามีใบหย่าเขาไปกันไม่ได้กับครอบครัวแล้วแล้วเขาหย่าแล้วอะไรเรียบร้อยก็ก็ค่อยมาพิจารณาถึงความสัมพันธ์ที่เกินเลยกว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเกินเลยกว่าเพื่อนก็ยังไม่สายจริงไหมเพราะว่าคนเราอย่างอย่างเถียนชิวจือนางมีทุกอย่างอ่ะนางแบบเออครอบครัวก็ร่ำรวยนะคะแล้วก็ตัวเองก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคือไม่ได้จนแล้วก็ใช้ชีวิตดีๆได้แต่ก็มาแบบว่าต้องมาจมปลักอยู่กับผู้ชายที่เขามีเมียแล้วเงี้ยทำไปทำไมนะคะก็เอาเป็นว่านะคะบุคคลที่สามเหล่านี้ก็มักจะต้องเป็นคนที่แบบโดนคนอื่นรังเกียจแล้วก็ทำตัวน่าละอายเนาะเออไม่ต้องสงสัยเลยนะคะถามว่าเป็นคนที่ต้องการความรักหรือเปล่าเนาะมันต้อง คือต้องคิดว่าคืออาจจะเข้าใจผิดไปเองว่าผู้ชายมันรักอะไรประมาณนี้ค่ะไม่อย่างนั้นก็คงไม่ลงสนามมาต่อสู้กับเมียเขาเนาะเมียเขามีทะเบียนอยู่นะเพื่อนๆจะไปสู้อะไรวะเอองงไปหมดนะคะก็ได้เห็นถึงแนวคิดที่มันที่มันแบบเออกลับด้านกันตลอดเนาะจากคนที่เขาประพฤติตัวแบบนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าคนเราอ่ะรักตัวเองมากนิดนึงนะคะก็จะไม่เอาตัวเองลงไปเสี่ยงกับเรื่องราวที่ไม่ดีทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงด่างพร้อยแล้วก็มีมลทินด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วเนี่ยสังคมปัจจุบันมันเป็นสังคมที่เน้นวัตถุเยอะค่ะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่ารักอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ได้สำคัญ ในสายตาของมนุษย์นะคะ โดยเฉพาะมนุษย์ผู้ชายบางคนอย่างเงี้ย อย่างผู้ชายอย่างหูเฉิงอะไรแบบเนี้ย ก็คือ อื้อหือ บอกว่ารักเมียรักเมียรักครอบครัว แต่ตัวเองก็มีชู้นะคะ มีผู้หญิงหลายคน แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มโยกย้ายทรัพย์สินต่างๆเนี่ยออกมาแล้ว เพราะว่า อืม อย่างจะได้เวลาที่เกิดการหย่าขึ้นมาสินสมรสจะได้มีน้อยๆไง เออ จะได้มีน้อยๆนะคะ ย้ายเข้ามาไว้ใน ไว้ในรายชื่อส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เอาไปฝากไว้นะคะ ที่ธนาคารต่างประเทศโน่นนี่นั่นเองเป็นการหลบสายตาของเมียแต่งที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือ เออ อย่างเถียนชิวจือเนี่ย ตกลงแล้วนะคะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เธอโง่แค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย ต้องใส่เครื่องหมายคำถามนะคะ คือปกติแล้วตัวละครเถียนชิวจือ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะไม่โง่ค่ะ แต่พอมาถึงเรื่องหูเฉิงเนี่ยแหละ เออ โง่ คือคิดว่าผู้ชายอย่างหูเฉิงนั้นรักเธอมากๆ รักเธอมากๆเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยตัวเองก็เลยแบบทุ่มเงินค่ะ ยายเถียนชิวจือนั้นทุ่มเงินไป สองแสน หยวนเลยเพื่อซื้อบัตรสมาชิกโรงแรมนะคะ มามอบเป็นของขวัญให้กับหูเฉิงนะคะ ในวันที่หูเฉิงนั้นมาฉลองวันเกิดร่วมกับเธอนั่นเองค่ะ แต่ว่านะคะ ใครจะรู้ว่าการนั้นเปลี่ยนมือแล้วก็ถูกนำไปมอบให้กับหนิงเยี่ยผู้เป็นภรรยานะคะของผู้ชาย โดย โดยสามีเองก็คือหูเฉิงอะค่ะ เอาไปมอบให้กับหนิงเยี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ค่ะ หูเฉิงนั้นก็มักจะไปหาเธอก็คือไปหาเถียนชิวจือเสมอ เมื่อเขานั้นต้องการความสะดวกสบายที่สุดนะคะ อันที่จริงมันก็ไม่ใช่ไปเพราะความรักไง แต่ไปเพราะว่าพอไม่อยากให้หนิงเยี่ยภรรยาของเขานั้นเห็นถึงความลำบากใจอะไรของเขานะคะ เขาก็เลยต้องไประบายกับยายเถียนชิวจือค่ะ เขานั้นกลัวว่าภรรยาตัวจริงของเขาเนี่ยจะรู้เรื่องโน่นนี่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำให้หนิงเยี่ยนั้นจะไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หูเฉิงใส่ใจมากที่สุดนะคะ คือชีวิตการแต่งงานของเขาต่างหากนะคะ แต่ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดใส่ใจจริงๆอ่ะ อื้อหือ ก็คงจะไม่ไปมีชู้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือหูเฉิงเข้าใจว่าตัวเขาอ่ะจะสามารถควบคุมแล้วก็กำกับทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองค่ะ เขาลืมไปว่าคนอื่นก็มีชีวิตจิตใจเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเขาพยายามจะตัดเรื่องราวของชู้ของบุคคลที่สามไม่ให้เข้าไปเอ่อเกี่ยวข้องกับครอบครัว แล้วก็พยายามที่จะปิดบังไม่ให้หนิงเยี่ยภรรยาของเขาซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องเนี่ยได้รู้นะคะ เขาเลยกลายเป็นผู้ชายที่ที่มีชู้เป็นผู้ชายน่าซื่อใจคดที่สุดเลยค่ะเป็นผู้ชายที่มีความโลภนะคะ ต่อสิ่งของภายนอกไม่ว่าจะเป็นเงินหรือความสะดวกสบาย แล้วก็โลภต่อความอ่อนโยนนะคะ ของคนรักอะไรเงี้ย เขาชอบให้มีคนมาลุมรักเขาคอยเอาใจเขา แต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียชีวิตการแต่งงานของเขาไปนะคะ ดังนั้นเขาก็มา สนุกโยโย่นะคะกับเมียน้อยค่ะแล้วก็มาเกลี้ยกล่อมเมียน้อยให้ให้ช่วยโน่นช่วยนี่ทำงานให้อย่างน้อยก็นอนด้วยก็ยังดีเนาะเออมีที่ระบายค่ะจากนั้นนะคะคือวิธีการของผู้ชายเวลาอยู่กับเมียน้อยก็คงจะบ่นเรื่องของภรรยาอะไรเงี้ยให้ฟังเนาะให้เหมือนกับว่าที่บ้านมีเรื่องราวอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็จะได้รับคำปลอบใจจากทางเมียน้อยมาอีกทีหนึ่งค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพออะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องเฟกๆปลอมๆเนี่ยเดี๋ยวต่อมาทางเถียนชิวจือนะคะนางก็จะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของหูเฉิงแต่ก็ค่อนข้างจะสายไปนิดหนึ่งนะคะเพราะว่านะคะทางด้านของเถียนชิวจือนั้นต้องโชคร้ายอ่ะเดี๋ยวต้องเข้าคุกไปก่อนนะคะก็โดนคดีความนั่นเองค่ะแล้วก็จุดที่จะทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ความรักทำให้คนตาบอดนะคะเพราะว่ายายเถียนชิวจือนั้นมันด้านแบบตกหลุมรักหูเฉิงจริงๆค่ะคือคือรักจริงๆนั่นเองนะคะก็เลยทำให้อืมจะถามว่าโง่หรือเปล่าก็ความรักทำให้คนตาบอดเพื่อนๆว่าโง่ไหมอ่ะเออก็ไม่ได้เกี่ยวกับสมองปะเออสมองกระเทือนเนาะมันก็มันไปทุกอย่างเลยพอตาบอดแล้วมันก็ทำเป็นมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะก็เลยเออทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำให้ผู้ชายหมดเลยก็เอาเป็นว่าอืมก็น่าสงสารเนาะแต่ก็มีมีให้เห็นเป็นตัวอย่างในละครแล้วนะคะส่วนในชีวิตจริงนั้นถ้าเป็นละครไทยก็จะมีแบบส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงที่มารักผู้ชายที่ที่แบบเขาแต่งงานแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีฐานะการเงินน้อยกว่าใช่ไหมอยากมีโอกาสทางสังคม สูงขึ้นก็เลยส่วนใหญ่ก็จะมาพยายามมาแย่งนะคะสามีของเอ่อคือมาแย่งผู้ชายที่อยู่ในสังคมที่สูงกว่าอะไรประมาณนี้ป่ะถ้าเป็นหนังไทยใช่ไหม <laughs> ก็มีมีบ้างเนาะที่แบบเป็นระดับเอ่อระดับที่เป็นผู้หญิงที่ตระกูลดีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็จะมาตกหลุมรักผู้ชายที่แต่งงานแล้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในในละครไทยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการพยายามไต่เต้ามากกว่าของของเมียน้อยที่อยากจะจับผู้ชายดีๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อย่างที่พวกเราก็เห็นกันนี่มันก็เป็นละครจีนอีกแนวหนึ่งซึ่งทำให้เราเห็นถึงวิวัฒนาการของของโลกอะนะคะก็คือถ้าเกิดมีความรักเกิดขึ้นแล้วไปเจอคนไม่ดีเข้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนหลอกได้ง่ายนั่นเองค่ะเอาละค่ะอย่าลืมดูเรื่องนี้กันนะคะก็เป็นแนวแบบอืมแนวสอนใจแนวดูไปเพลินๆนะคะแล้วก็ถ้าไปเจอผู้ชายอย่างหูเฉิงนะคะคำเดียวเลยค่ะหนีไปนะคะหนีไปเร็วๆด้วยนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ